ค่ะ มื้อนี้มาตามอาจารย์ฉุยฉาย เพื่อนบ้านตำลาว งวดของวันที่ 29 ที่ผ่านมาเพิ่นให้ 52 ออก 25 ตรงๆ งวดนี้เพิ่นให้มาแล้ว วิ่งบนวิ่งล่าง เลขบ่หลายคู่ค่ะ จะเป็นตัวใดไปตามเพื่อนบ้านอาจารย์ฉุยฉายได้เลยค่ะ ค่ะ หวัดดีเอฟซีทุกๆ ท่านทุกๆ คน มื้อนี้ก็มีแนวทางของอาจารย์ฉุยฉาย เพื่อนบ้านตำลาวมาฝากคือเก่า ของวันที่ 29 ที่ผ่านมาค่ะ เพิ่น วันที่ 29 เพิ่นให้วิ่ง 5 กับ 2 บนล่างค่ะ เข้า 52 เพิ่นให้วง 52 ออก 25 ตรงๆ สุดยอดอีหลีเนาะค่ะ เอฟซีมีผู้ใดโชคหมานหรือว่าถืกนำอาจารย์ฉุยฉาย ติดต่อมาได้เด้อค่ะ อยากสนับสนุนเพิ่น เพราะว่าเพิ่นก็เป็นผู้สูงอายุ เพิ่นก็บ่มีรายได้ เพิ่นว่า เพิ่นก็ว่าเพิ่นบ่มีเงินซื้อ เพิ่นเพียงแต่ให้ทางช่องเฮามาลงให้เป็นสะพานบุญให้ พอได้เอฟซีเอาไปลงทุน ถ้าเอฟซีผู้ใดโชคหมานกับอาจารย์ฉุยฉายก็ติดต่อแม่ตุ๋ยมาได้เด้อค่ะ เบอร์โทรก็ 065 090 3848 ไอดีไลน์ก็ 194888 เอเล็กเด้อค่ะ ติดต่อมาได้เด้อค่ะ เพื่อเพิ่นมีกำลังใจเนาะค่ะ เพิ่นก็บ่มีรายได้อิหยังเพิ่นว่า เพิ่นเฮ็ดให้ซื่อๆ แต่ว่าเพิ่นบ่มีทุนซื้อเพิ่นว่า บางเทื่อเพิ่นก็ให้แม่น เพิ่นมั่นใจ เพิ่นก็บ่มีทุน เพิ่นว่า บ่มีรายได้ ผู้ใดอยากสนับสนุนหรืออยากให้กำลังใจเพิ่นก็ติดต่อแม่ตุ๋ยมาได้เด้อค่ะ เพิ่นก็ว่าเพิ่นบ่มีรายได้ เพิ่นฮ่องอยากเฮ็ดสูตรเลขสูตรหยัง เพิ่นว่าเพิ่นมักทางนี้ เพิ่นว่า เพิ่นก็เลยต้องเฮ็ด เพิ่นว่า ค่ะ มื้อนี้เพิ่นก็ให้ของวันที่ 31 เพื่อนบ้านตำลาวมาคือเก่าเนาะค่ะ รัฐบาลไทยเพิ่นก็สิให้คือกัน เพิ่นว่า ตอนค่ำๆ หัวแลงจั่งเอา เพิ่นว่า เพิ่นก็สิบ่ทันพร้อมเนาะค่ะ เอาเลขเพื่อนบ้านมาก่อน เพิ่นว่า ตอนเย็นๆ จั่งเอารัฐบาลไทย อาจารย์ฉุยฉายเพิ่นว่าค่ะ ค่ะ มื้อนี้เพิ่นก็มีแนวทางมาให้คือเก่าค่ะ เป็นของวันที่ 31 ค่ะ เลขเพิ่นก็บ่หลายตัวเนาะค่ะ เพิ่นให้ แต่ว่าเพิ่นให้วิ่ง วิ่งล่าง เพิ่นแยกวิ่งล่างต่างหาก วิ่งบนต่างหาก ซื้อต้องกลับค่ะเพิ่นว่าเพิ่นให้งวดว่าหันเพิ่นให้25 52มันออก25 FC ก็คือสิกลับกันอยู่เนาะค่ะเพิ่นว่ามีผู้ถูกบ่บุเพิ่นให้ตัวบ่ได้ตัวตรง ให้52ออก25ก็ถือว่า เข้าคือเก่าเนาะค่ะเพราะว่า ซื้อเลขบ่กลับก็ตับแตกก็ต้องกลับอยู่แล้วผู้ใดบ่กลับก็ แสดงว่าผู้นั้นบ่ถูกค่ะ มื้อนี้เพิ่นก็มีแนวทางมาฝากอีกเป็น เพิ่นให้วิ่งบนวิ่งล่างค่ะเว้าผิดค่ะขอโทษขออภัยหลายๆ เพิ่นให้วิ่งบนวิ่งล่างมันสิเป็น6กับ9ค่ะ6กับต่างหาก9ก็ต่างหากเพิ่นว่า วิ่ง6กับ9บนล่าง เพิ่นสิแยกออกวิ่ง6จับคู่วิ่ง6กับส่วนหนึ่งวิ่ง9กับส่วนหนึ่งเพิ่นว่า ของอาจารย์ฉุยฉายค่ะ เพื่อนบ้านตำลาวค่ะ ของวันที่31ค่ะเพิ่นให้มาก็มี ค่ะ เพิ่นให้วิ่ง6กับ9บนล่าง ลืมเขียนบนล่างเนาะค่ะ6กับ9บนล่าง เพิ่น วิ่ง6นี่เพิ่นจับคู่ให้ วิ่ง6ก็คือมี16 26 66 76ค่ะ เพิ่นเน้นให้ก็คือ76เนาะค่ะอันส่วนวิ่ง6วิ่ง9ก็คือ19 29 69 79ค่ะเพิ่นเน้น79กับ69ด้วยค่ะ69เป็นตัวกันค่ะ79เป็นตัวเน้นค่ะ ค่ะ อันวิ่ง6นี่ก็ แถวทั้งเทิงค่ะ เอาวิ่ง9ก็อีกข้างล่างค่ะแยก ก็คือร่วมกันล่ะค่ะเพิ่นเว้าคนละส่วน FC สิงงค่ะวิ่ง6กับ9อยู่นำกันล่ะค่ะจับคู่ให้ วิ่ง6กับ9บนล่างค่ะ รวมอยู่นำกันจะเป็น8คู่พอดีค่ะเพิ่นว่า ผู้ใดทุนหน่อยก็ คัดเอาตัวที่เพิ่นวงกลมไว้ก็ได้ค่ะ ผู้ใดทุนหน่อยเรียกเอาตัวเพิ่นเน้น มี76 79แล้วก็69มี3คู่เนาะค่ะ ค่ะ เพิ่นวงกลมให้ก็มีอยู่หั่นว่าเพิ่นให้ทั้งหมดมี8คู่ ก็ถ้าว่ามันหลายทุนหน่อยก็ เลือกเอาอันที่เพิ่นวงกลมให้ค่ะก็มีอยู่3คู่ ที่เพิ่นเน้นให้ค่ะ ผู้ใดทุนหน่อยก็บ่อยากซื้อหมดซุตัวค่ะ ถ้าว่ามันหลายก็คือ เอาตัวที่เพิ่นวงกลมให้มี3คู่ค่ะ ค่ะ ค่ะลมว่อยๆสิเข้าอากาศหนาวค่ะ ขากล้องก็มีแต่สิล่มค่ะ ลมพัดปลิวแวะๆค่ะ FC มีผู้โชคหมานบ่น้อมื้อเลขอีหยังจังออก00 ข้างหน้าก็เป็นศูนย์อีก ท้ายอีกก็ยังมาศูนย์อีก ออกมีแต่ศูนย์คักแน่เมื่อวาน ซื้อ งวดที่ผ่านมาซื้อ 25 52 ซื้อหลาย มาลอยออกนำก้นเมื่อวานนี่เสียดายค่ะ ก็บ่ได้นั่นนะคะ ซื้อไปแล้วก็บ่ได้ซื้อตามอีกแล้ว มันก็มาลอยออกนำก้น ยามซื้อหลายๆบ่ออกค่ะ ก็เซาซื้อ มื้อวานนี่ออกจ้อย 25 ค่ะ เลขออก 00 มีผู้โชคดีบ่น้อ เอฟซีก็ได้ เลขออกแบบบ่ได้กลับซื้อง่ายค่ะ เป็นเลขเบิ้ลมันซื้อง่าย บ่หลายตัวนะคะ ลมว้อยๆ ค่ะ มื้อนี้แม่ตุ๋ยก็บ่ได้ไปหาถ่ายเลขหมอรวย เพิ่นไปหาซื้อของมาเฮ็ดกำแพงบ้าน เพิ่นก็เลยบ่ว่างค่ะ ก็เลยเอาเลขโทรมานั่งเว้านั่งลงให้เอฟซี เป็นของเพื่อนบ้านไปก่อนเนาะ รัฐบาลไทยก็เมื่อเช้านี่ก็ลงไปหลายคลิปแล้วค่ะ สามสี่คลิปอยู่ เป็นของรัฐบาลไทยหมดค่ะ ที่ลงช่วงเช้าเนาะค่ะ ก็เข้าไปติดตามได้ค่ะ มีแต่ผู้ฝันแม่นๆ ที่ลงไปสี่คลิปเมื่อเช้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามสองช่องทาง หมอรวยพารวยและแม่ตุ๋ยรวยรายวันเด้อค่ะ รัฐบาลไทยก็มีค่ะ ทั้งเพื่อนบ้านทั้งฮานอย เข้ามาเบิ่งช่องแม่ตุ๋ยมีครบสูตรค่ะ ผู้ใดมักอันใดก็เลือกเอาค่ะ หวยรัฐบาลไทยก็ใกล้จะออกแล้วเนาะค่ะ ก็มื้อนี้ก็วันที่ 30 แล้ว มีเวลาฝันอีกแค่มื้อเดียวเนาะค่ะ ผู้ใดอยากให้ตามผู้ใดโค้งสุดท้ายแม่นๆ ก็คอมเมนต์มาได้เด้อค่ะ ก็มีหลายๆ เอฟซีหลายๆ คนอยู่ที่ฝันแม่นโค้งสุดท้ายค่ะ อยากให้ติดตามผู้ใดก็คอมเมนต์มาเด้อค่ะ โค้งสุดท้ายด่วนๆ รัฐบาลไทยนะคะ ก่อนสิจบคลิปก็สรุปเลข แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ อาจารย์ฉุยฉายค่ะ เพื่อนบ้านตำลาววิ่ง 6 กับ 9 บนล่าง จับคู่ 16 26 66 76 19 29 69 79 ค่ะ เพิ่นเน้น 76 แล้วก็ 79 ตัวกันคือ 69 ค่ะ ผู้ใดทุนน้อยก็เลือกเอาสามคู่ที่เพิ่นวงกลมให้นี่ค่ะ ผู้ใดทุนหลายก็ซื้อไปหมดซุตัว เอาให้โชคๆ มันๆ โชคๆ มันๆ ให้เฮงๆ ปังๆ กับเพื่อนบ้านตำลาว อาจารย์ฉุยฉายค่ะ ซื้อตัวใดก็ให้ถืกภายในแปดคู่นี่ค่ะ คันบ่มักก็เอาอันที่วงกลมไว้ เน้น 76 79 69 แคปหน้าจอไว้ค่ะ กันพลาดกันลืม โชคๆ หมานๆ เฮงๆ ปังๆ กับเพื่อนบ้านตำลาวอาจารย์ฉุยฉายนะคะ สวัสดีค่ะ